ป้องกันความทุกข์ทรมานจากการบอกกฎในชีวิตของคุณ มันมีอำนาจที่จะทำลายสาระสำคัญขอสำรวจวิถีชีวิตที่ไม่ซับซ้อนและเงียบสงบบรรลุความเป็นอิสระและความเป็นอยู่สำหรับการเอ ข้อดีหลักอย่างหนึ่งคือการส่งเสริมความคิดที่ยืดหยุ่นมสุขของเราไม่ควรได้รับอิทธิพล จากสถานการณ์ภายนอก แต่โดยวิธีการที่เราเลือกที่จะต่อโดยการซึมซับความเข้าใจนี้เราได้รับความมั่นใจที่จะรับมือกับความพ่ายแพ้ของชีวิตต่ออย่างคล่องแคล่วแทนที่จะปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำ ด้วยหยอกความยากลำบากสโตอิกพยายามที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ท้าทายและเติบโตไปพร้อมกับพวกเขาเสริมสร้างความสามารถในการจัดการกับอุปสรรคในอนาคตในลักษณะที่เงียบสงบ อีกข้อได้เปรียบที่สำคัญมีความเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความเงียบสงบภายในที่ยั่งยืน และที่สโตอิกเน้นความเกี่ยวข้องของการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุม และยอมรับสิ่ง โดยการดูดซึมภูมิปัญญานี้เราป้องกันตัวเองจากความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่เกิดจากการต่อแทนที่จะหันหน้าไปทางและพยายามที่จะควบคุมหลักสูตรธรรมชาติของชีวิตเราได้รับความหมอสามารถในการปฏิบัติตามการไหลของมันซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกที่ยั่งยืนของความสงบภายในโดยไม่คำนึงถึงสิ่งงอที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ตามหลักการสโตอิกการค้นหาสำหรับการกำจัดของความทุกข์ทรมานที่ยั่งยืน ยังกระตุ้นให้เกิดปรัชญาเน้นความเกี่ยวข้องของคุณธรรมบำรุงเช่นความกล้าหาญภูมิปัญญาความยุติธรรม และคุณธรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้บรรลุชีวิตจริยธรรม และคุณธรรมแต่ยังเสริมสร้างความสโตอิกอยู่เสมอในการค้นหาของการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่กำลังมองหาที่จะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของ นอการพัฒนาของความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพดีและมีความหมายมากขึ้นความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้น โดยการป้องกันความทุกข์ยากยั่งยืนจากการมีอิทธิพลต่อปฏิกิริยาทางอารมณ์ของพวกเขาสาวกของลัทธิสโตอิกสามารถปลูกฝังความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ที่มีเสถียรภาพมากขึ้น การยอมรับข้อจำกัดของผู้อื่น การทำความเข้าใจอารมณ์โดยไม่ถูกครอบงำโดยพวกเขาและส่งเสริมการเอาใจใส่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่นำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และยั่งยืนมากขึ้นด้วยความไว้วางใจมากขึ้น ประโยชน์ของการไม่มีความทุกข์ทรมานที่ยั่งยืน ในชีวิตตามหลักการของลัทธิสโตอิก มีความอุดมสมบูรณ์และมีผลในเชิงบวกต่อจิตใจจิตวิญญาณและความสัมพันธ์โดยโอบกอดปรัชญานี้ผู้คนสามารถสัมผัสกับความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งความเงียบสงบภายในการเจริญเติบโตส่วนบุคคลและการเชื่อมต่อที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นจึงสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตที่เต็มรูปแบบ และมีความหมาย งอการสูญเสียความไวต่ออารมณ์ของตัวเองซึ่งส่งผลในการลดความสามารถในการรู้สึกแรงงอการรับรู้และจัดการกับอารมณ์กับประสบการณ์ที่เจ็บปวดเพื่อที่จะรู้สึกมั่นใจมาก่อขึ้นการละเลยอารมณ์สามารถนำไปสู่การปราบปรามที่เป็นอันตรายซึ่งอาจทำให้เกิดการสะสมของความตึงเครียดทางจิตวิทยาซึ่งในระยะยาวสามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต นอกจากนี้การยืนหยัดอยู่ในการยอมรับความทุกข์อย่างหนักแน่นในที่สุดอาจก่อให้เกิดการยอมรับอย่างไม่ละลดเมื่อเผชิญกับสภาพการ ที่ไม่ยุติธรรมลัทธิสโตอิกเน้นความเกี่ยวข้องของการแยกความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้และสิ่งที่เราไม่สามารถบ่งชี้ว่าควรเพ่งเล็งเฉพาะทัศนคติที่เรามีอิทธิพลเพื่อเพิ่มความมั่นใจของเรางอสังคมหรือส่วนบุคคลส่งเสริมการยอมรับแทนการส่งเสริมการค้นหาสำหรับการเปลี่ยนแปลง ข้อเสียอีกประการหนึ่งของความทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่องจากมุมมองของสโตอิกคือการละปรัชญาสโตอิกจัดลำดับความสำคัญของการมีความมั่นใจทางอารมณ์มากขึ้นแสดงให้เห็นว่าความสุขควรมาจากภายในมากกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกไรก็ตามวิธีการมองสิ่งนี้อาจส่งผลในการพึ่งพาตัวเองมากเกินไปจึงทำให้ยากที่จะแสวงหาการปฏิเสธคุณค่าของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสามารถนำไปสู่การแยกทางอารมณ์ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต และความเป็นอยู่ที่ดีโดยทั่วไป และที่สโตอิกอาจส่งผลกระทบต่อทัศนะที่ชะตาชะตาชีวิตโดยไม่ตั้งใจ โดยยอมรับความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในชีวิตหนึ่งสามารถตัดสิ้นสุดการใช้ทัศนคติของความคิดในแง่ร้ายนี้อาจทำยากที่จะค้นหาวิธีแก้ปัญหาและการปรับปรุงอย่างแข็งขันเนื่องจากเชื่อว่าความทุกข์ทรมานนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้และไม่มีการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าลัทธิสโตอิกให้คำสอนที่มีคุณค่าเกี่ยวกับการยอมรับความทุกข์ยาก และการปลูกฝังคุณธรรม มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาความสมดุลของวิธีการนี้กับความเข้าใจอารมณ์ การแสวงหาความยุติธรรม ค่าที่วางอยู่บนความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และการแสวงหาการใช้งานของการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก การละเลยแง่มุมเหล่านี้อาจนำไปสู่การตีความปรัชญาที่บิดเบี้ยว ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบเชิงลบต่ออารมณ์และสังคมความเป็นอยู่ที่ดี หนึ่งในหลักการพื้นฐานของลัทธิสโตอิกคือการยอมรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราสโตอิกถือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นอยู่เหนือการควบคุมโดยตรงของเราโดยอ้างว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้ โดยตระหนักถึงความเป็นจริงนี้ เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นที่จะมุ่งเน้นพลังงานของเราในสิ่งที่อาจด้วยวิธีนี้และที่สโตอิกใส่เราแยกความสุขของเราจากองค์ประกอบภายนอก ส่งเสริมให้เกิดความเงียบสงบภายในที่ยั่งยืน ปัจจัยพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งคือการใช้พลังแห่งการสังเกตเข้าใจลัทธิสโตอิกเน้นความเกี่ยวข้องของการประเมินสภาพการอย่างยุติธรรม โดยแยกความเป็นจริงจากปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรา โดยการทำเช่นนี้เราสามารถหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาที่หุนหันพลันแล่นและพูดเกินจริงโดยเลือกที่จะตอบสนองอย่างปลอดแซฟและมีเหตุผลมากขึ้นความสามารถนี้ในการแยกแยะระหว่างสิ่งที่สามารถควบคุมได้และสิ่งที่ไม่สามารถช่วยลดความทุกข์ได้ เนื่องจากหลายครั้งมันเป็นการตีความเหตุการณ์ที่เพิ่มความเจ็บปวด ปรัชญาสโตอิกยังสนับสนุนการปฏิบัติของการสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เที่ยงมั่นใจมากขึ้น ตระหนักถึงความชั่วคราวของชีวิต และความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงที่ช่วยในการปลุกเราได้รับการสนับสนุนให้พัฒนาความอดทนที่แข็งแรงโดยรู้ว่าในที่สุดสถานการณ์จะเปลี่ยนไป การแสวงหาคุณธรรมเป็นเสาหลักพื้นฐาน ในลัทธิสโตอิกสโตอิกเชื่อมั่นว่าความสุขแท้อยู่ในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับคุณความดีเช่นความกล้าหาญ สติปัญญา ความยุติธรรม และความอ่อนโยนการดำเนินชีวิตตามหลักจริยธรรมเหล่านี้บุคคล ที่ปฏิบัติลัทธิสโตอิกวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตที่ตอบสนองย้ายออกไปจากกับดักของความเห็นแก่ตัวความกลัวและความหุนหันพลันแล่น ซึ่งมักจะนำไปสู่ความทุกข์ทรมาน ในลัทธิสโตอิกความสำคัญของความกตัญญูเป็นวิธีการต่อสู้กับความทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่องเพลิดเพลินกับความสุขเล็กๆของชีวิตและชื่นชมพรประจำวันจะช่วยพัฒนาความคิดเชิงบวกนี้ไม่ได้หมายความว่าละเลยอุปสรรคแต่การรักษาทัศนคติที่มั่นใจและสมดุลระหว่างการรับรู้ ลัทธิสโตอิกให้มุมมองที่ลึกซึ้งและใช้ได้จริงสำหรับการรับมือกับความทุกข์ยากของชีวิตโดยไม่มีความทุกข์ลำบากท่านหญิงฟาติม ปอ ได้กล่าวว่าเมื่อมีการประยุกต์ใช้หลักการเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอพวกเขาจะช่วยให้ผู้คนเพื่อตอบสนอง เป็นตัวเอกของการเล่าเรื่องของคุณเองหลีกเลี่ยงการเป็นเพียงผู้สังเกต การเรื่อยๆแบ่งปันตัวตนของสโตอิก ในความคิดเห็นด้านล่างและดูการโต้ตอบแชร์ให้แน่ใจว่าคุณสมัครสมาชิกช่องเพื่อให้คุณไม่พลาดในบทเรียนที่มีค่าที่จะใช้ร่วมกันในเร็วๆนี้ผมออกจากในความเห็นของวิดีโอนี้คู่มือที่นำผมไปสู่การเดินทางสโตอิกคู่มือที่เต็มไปด้วยคำตอบกลายเป็นสโตอิกเพื่อสิ่งที่ดีในเวลานี้